สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำลิปสติกที่น่าใช้นะคะ ไม่ติดแมสนะคะ เรียกว่า รูจเวลเวจ นะคะ มี 5 สี สีนี้ที่ใช้คือเบอร์ 03 เป็นสีโอโรสนะคะ เราจะเริ่มกันที่ทาที่ริมฝีปากล่างก่อน เวลาเราทานะคะ หญิงแนะนำว่าจุ่มตัวเนื้อลิปสติก 1 ครั้งแล้วก็นำมาทาที่ปากนะคะ เพราะว่าถ้าเราทาหนึ่งเขาเรียกอะไรนะ จุ่ม 1 ครั้งแล้วทาแบบไล่ไปเรื่อยๆอะค่ะ มันจะจืดนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพจะน้อยนะคะ จุ่มลิปสติก 1 ครั้ง แล้วก็มาทาที่ริมฝีปากนะคะ เริ่มที่ริมฝีปากล่าง แล้วก็มาต่อที่ริมฝีปากบน ส่วนถ้าใครถนัดบนก่อน แล้วค่อยมาล่างก็ว่ากันไป แต่ที่สำคัญก็คือจุ่มลิปสติก 1 ครั้ง แล้วก็มาทาบนริมฝีปากนะคะ เพื่อที่จะให้ริมฝีปากของเราเนี่ยมีสีหรือเนื้อของลิปสติกที่สม่ำเสมอนะคะ เท่ากัน ประมาณนี้นะคะ ทาเสร็จแล้วห้ามเด็ดขาดห้ามเม้มปากแบบนี้นะคะ ถ้าท่านทำไปแล้วก็เติมใหม่ค่ะ เติมให้เรียบร้อยให้มีความเสมอนะคะ จากนั้นรอใช้เวลาประมาณ 2 นาที แนะนำว่าให้ทาก่อนแต่งหน้านะคะ พอเขาแห้งปุ๊บให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ วางทับลงไปเบาๆบนริมฝีปาก แล้วก็ใช้มือเราอะค่ะลูบตรงบริเวณขอบปากของเราเพื่อให้ลิปสติกส่วนเกินหลุดออกไปนะคะ หรือติดมานั่นเอง จากนั้นใช้ทิชชู่ซับบริเวณด้านในห้ามเม้มปากนะคะ คือใช้ปากบนและล่างให้ประกบโดนทิชชู่เท่านั้นเพื่อจะเอาตัวลิปสติกที่เกินมานะคะ ลองดูวิธีการใช้แล้วมาคอมเมนต์กันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง สนใจโทรมาถามได้นะคะ